มีสลิ่มมาบอกว่า <laughs> ไปเจอกันเขาก็เลยบอกว่า พี่พี่ หาเสียงให้แต่เพื่อไทย ออกเสียงให้เพื่อไทยอย่างรุนแรงและ พี่ก็เริ่มดังมากขึ้นแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะที่ชมว่าดัง <laughs> เขาบอกว่ามีคนดูเยอะ ระวังนะจะ ไม่ได้เงินโอ้โห <laughs> มึงเห็นกูหน้าเงินกันนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เขาบอกว่าหาเสียงให้แต่เพื่อไทย แล้ว ในเขตในเขตนครปฐมเนี่ยส่วนมากจะได้เงินจากพรรคอื่นนะโว้ย <laughs> มึงคิดว่ากูเห็นแก่เงินเหรอวะ ความจริงเนี่ยกูไม่ได้เห็นแก่เงินกูไม่ได้อยากได้เพราะกูเอาความถูกต้อง และเอาความจริงและความที่จะเป็นไปได้ที่ประชาชนที่จะไม่ต้องเดือดร้อน <laughs> และกูบอกเลยนะเว้ยชัดๆเลยนะเว้ย <laughs> พรรคที่ทำให้ประชาชนติดยาเป็นขี้ยาพรรคที่ขายยาเสพติด และพรรคที่หาเสียงนโยบายนู้นนโยบายนี้แต่ทำไม่ได้ประวัติที่ผ่านมาก็ยังไม่มีการทำได้ และพรรคที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนยากจนต้องไปนั่งขอทานเขาแดกต้องไปขอเศษเงินเขากินนี่นะเว้ยมึงไม่ต้องเข้ามาหาเสียงบ้านกูหรอกเพราะยังไงกูก็ไม่เลือก <laughs> แล้วคนบ้านกูกูก็เชื่อว่าน้อยคนนะที่จะเลือก <laughs> ที่จะหลงผิด <laughs> แทบจะไม่มีเลย <laughs> เพราะคนอย่างกูไม่ได้เห็นแก่เงิน ไอ้พรรคที่ทำไม่ได้จริงและพรรคที่ทำให้ประชาชนทำให้พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนทำให้ประชาชนลูกหลานก็ติดยาเสพติดแล้วไม่มีการปราบปรามอย่างจริงใจไม่ต้องเข้ามาหรอกเพราะกู รักประเทศชาติมากกว่า รักความถูกต้องมากกว่ารักประชาชนรักลูกหลานที่จะเกิดมาในวันข้างหน้ามากกว่าไอ้พรรคที่ทำให้ประชาชนเป็นหนี้ทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้เนี่ยไม่ต้องเข้ามาหา เพราะกูไม่เอาหรือว่าเป็นหนี้แต่แก้ไขอะไรไม่ได้กูก็ไม่เลือก กูก็ไม่เห็นแก่เงินต่อให้มีเงินให้กูเป็นล้านๆมึงจำคำที่กูพูดไว้เลยนะเว้ย <laughs> ไม่ว่าพรรคไหน ที่ทำที่เป็นอย่างที่ทำให้กูเดือดทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ต่อให้เอาเงินมาให้กูเป็นล้านๆกูเนี่ยเว้ย กูบอกไว้ตรงนี้เลยนะชัดๆเลยคนอย่างกูไม่ได้เห็นแก่เงินเว้ย แต่ถ้ามากูก็เอา <laughs> แต่กูไม่เลือก <laughs> รับเงินหมากาเพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อแลนสไลด์เท่านั้น <laughs> เพื่อประชาชนเพื่อพี่น้องลูกหลานจะได้เจริญและมีเงินมีทองกับประเทศชาติกลับมาเฟื่องฟูเหมือนเดิมไม่ใช่ทุรนทุรายอย่างทุกวันนี้เขาเป็นขอทานขอเศษเงินทั้งๆที่เป็นเงินภาษีของประชาชนยังต้องไปนั่งขอทานเหมือนขอทานเหมือนขอทานขอทานพวกมึงแดก <laughs> ประชาชนเสียศักดิ์ศรี กูก็ไม่เอา แล้วคนอย่างกูอะนะเว้ยมึงคิดเหรอวะว่าเขตของกูเนี่ย เขตนครปฐมเขตของกูเนี่ย มึงคิดเหรอว่าใครรับเงินมารับเงินใครมามึงคิดว่ากูจะไม่รู้เหรอ <laughs> กูรู้หมดแหละแต่อยู่ที่ไอ้คนรับมาเนี่ยมันจะกล้าข้ามหน้าข้ามตากูไหม <laughs> กูก็ไม่ได้เห็นแก่เงินนะเว้ย แต่ กูก็อยากจะเหยียบให้มึงจมให้มึงรู้ว่าประชาชนคนไทยคนนครปฐมไม่ได้โง่ต่อให้ได้รับเงินเท่าไหร่รับเงินมากมายเท่าไหร่มันก็ไม่มีวันเลือกคนที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไม่มีวันเลือกคนที่ทำให้ประชาชนติดยาให้ลูกหลานเป็นขี้ยาทั้งประเทศ มันไม่มีหรอกโว้ย <laughs> มีแต่เขาจะกินเงินฟรี <laughs> เหมือนที่ผ่านมาเพราะคนนครปฐมประชาชนทั่วทั้งประเทศเขาไม่ได้โง่ <laughs> กูจะบอกให้ลึกๆแล้วกูจะบอกให้นะเว้ยไอคนที่รับเงินมาเนี่ย กูรู้หมดแหละว่าใครรับของใครมา <laughs> เพราะถ้ารับมา แล้วข้ามหน้าข้ามตากูข้ามหน้าข้ามตาคนของกูมาเท่ากับไม่ให้เกียรติกู ไม่ว่ากูจะเลือกหรือไม่เลือก กะกู มันก็คงไม่ข้ามหน้าข้ามตากูหรอก เพราะว่าถ้าข้ามหน้าข้ามตากูเห็นดีกัน <laughs> เขตกูใครวะ รับมา มึงไม่รู้แต่กูรู้ <laughs> แล้วกูก็เล่น กูบอกไว้เลยอ่ะ ใครที่มาให้เกียรติกูข้ามหน้าข้ามตากูในเขตกูเนี่ย รับของใครมาเนี่ย ถึงกูไม่เลือกเว้ย แต่ไอคนที่รับมาข้ามหน้าข้ามตากูไม่เห็นหัวกู กูก็ไม่เอาเหมือนกัน กูก็ ทำให้มึงไม่มีจุดยืนในสังคมเหมือนกัน <laughs> เพราะกูอยากจะรู้ ว่ามึงรับมาทั้งๆที่กูบอกว่ากูไม่เอา มึงก็ยังรับมากูก็ไม่ว่า แต่อย่าข้ามหน้าข้ามตากู <laughs> เพราะกูอยากจะให้มึงรู้ว่า ต่อให้มึงรับมา มันก็ต้องผ่านหน้าผ่านตากูเว้ย <laughs> เพราะยังไง ถ้ามึงได้ มันเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าได้เอาตีนมาเหยียบหน้ากู <laughs> เขตกูกูรู้ดี เขตสามเขตสองเนี่ยกูละกูรับรองได้ คนของกูทั้งนั้น <laughs> มากกว่าครึ่งเนี่ยมากกว่าครึ่งจังหวัดอะ <laughs> มากกว่าครึ่งครึ่งเขตอะ ยังไงก็ชนะขาดลอยนอกจาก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 หีบที่มันหายไปหีบที่มันเอาไปส่วนกลาง แล้วมันไปหยุดที่ไหนมันไปหายที่ไหนมันไปกลับเปลี่ยนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> ที่กูไม่ไว้ใจที่กูไม่ไว้ใจพ่อมึง <laughs> ที่มันยังมีกลโกง อย่าให้มีการที่ว่า เอา กล้องคะแนน โยกย้ายหรือไปไหนไม่มีการนับนั่นแหละเว้ยกูกลัวที่สุด เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมไม่เป็นประชาธิปไตยไม่โปร่งใส นั่นแหละเว้ย ที่กูกลัวกูฝากไว้ให้คิด <laughs> แล้วกูเชื่อ ว่ายังไงเขตกู มันก็ ไม่ได้หรอกเว้ยเพราะเขตกูมันล้น <laughs> เขตกูเพื่อไทย ล้นคะแนนล้นจนแลนสไลด์ที่จังหวัดกูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วรอรอจุดประทัดในวันที่เลือกตั้งในวันที่ชนะการเลือกตั้งและการนับคะแนนที่ว่าเป็นเอกฉันท์แน่นอนเพื่อไทย แลนสไลด์เป็นที่หนึ่งแน่นอน <laughs> โชคดี